สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหรา
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์ค่ะ
ผู้มาเป็นประธานในรายการของเราทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาแล้ว ณ บัดนี้
เดินทางจากไหน
จากบนห้องมาสู่ข้างล่าง ณ บัดนี้เป็นต้นไปก็จะมาดูดวง นะ เป็นเวลา10 นาที บอกให้กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยซีแบรนด์ และ ตามด้วยคำถาม นะเข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะเป็นเวลา10 นาที กดแชร์ออกไปครับ อย่าลืม เพียงคนละ 9,000 กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์ มาครับกดแชร์ออกไป ดูที่คำว่าสด ถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังถามได้อยู่ถามได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ
มี2คนแล้วท็อปแชร์เสร็จยัง
ก็เข้ามาสินะมา ถามได้เลยเดี๋ยวดูให้ไป
นาเดีย24คนชื่อพีท จะมาง้อขอคืนดีไหมคะ
ไม่มาครับ
ให้เหมือนกับว่าทะเลาะกันอยู่เลยนะคะ3วันนี้นะคะ
นะไม่มา
คุณ โน รักแท้แพ้ทางโน่24โชคลาภครับ ได้จากเพศหญิงอะ มีโชคลาภนะคะ
กดแชร์ออกไปสิ
อาจารย์ท็อปต้องเป็นคนทำนายนะเข้าใจไหม
จะทำนายได้ไงอาจารย์โอ้เอ้ยกำลังแชร์อยู่
โน่24โชคลาภได้ไพ่นี้แปลว่าอะไรอาจารย์ท็อป
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังแชร์อาจารย์โอ้อาจารย์โอ้ตีความไปเลยก็เห็นไพ่หน้าไพ่แล้วว่าต้องได้จากผู้หญิง
ไม่ก็ ใช่ไงได้จากผู้หญิงไงแต่ว่าอยากให้อาจารย์ท็อปยืนยันอีกทีนึง
ก็มันตีเป็นความเดียวกัน นะ เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังหาพื้นที่อยู่ ไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่เข้ามาอีก ไปแล้วกดแชร์ออกไปซิ นะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู เพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์นะ
และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ไพ่ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะคุณรุ้ง
ไม่มีผู้แชร์ครับ
ไม่มีผู้แชร์นะคะแชร์ถูกต้องนะคะแชร์โดยตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะนะคะรูปลูกโลกกลมๆนะคะ
ถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมไม่ดูนะครับเพราะถือว่าผิดกติกามารยาท
สิ่งที่คิดจะทำต่อไปจะมีปัญหาอะไรไหมคะ
คืออันนี้ไม่ดูครับเพราะว่าคุณไม่พูดให้โปร่งใสก็เลยไม่ดู
อาจารย์เขาหมายความว่า ไม่รู้เรื่องอะไร นะคะเราจะให้เราทำนายได้ไง
ก็ไม่ดูครับนะถ้าถามแบบไม่รู้เรื่องก็จะตอบแบบไม่ตอบจะดีกว่านะ
สิ่งที่คิดจะทำต่อไปจะมีปัญหาอะไรไหมคะ จะทำอะไรอ่ะ
คือไม่รู้ก็ไม่ดูง่ายง่ายสุด นะผมให้กดแชร์ก็ไม่แชร์ในเมื่อไม่แชร์ก็ไม่ต้องดูครับง่ายสุดผมพูดอย่างนี้ตรงๆเลยนะคือผมตรงนะเอาวางตรงนะผมไม่กระแดะนะ นะไม่มีแบบว่า เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างงู้นมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะทำได้หรือไม่ได้นะคือมันไม่รู้ว่าจะไปขโมยของเขาหรือเปล่าหรือจะยังไงสิ่งที่คิดว่าจะไปขโมยเนี่ยจะได้มาไหมอะไรเงี้ยคือผมไม่ตอบนะถ้าไม่รู้เรื่อง
คือไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่ไม่ดี
เออ เออ
ควรส่งเสริมไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อาจารย์ท๊อปก็ นะ
อย่าอาจารย์ท๊อปรู้ทันไอ้ถามแปลกๆเงี้ยฮะ นะ บอกให้กดแชร์ออกไป 9,999 แชร์เนี่ย นะ
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
อย่าลืมนะ 9,999 แชร์ถ้าไม่สามารถแชร์ได้ก็ถามไม่ได้ครับจบแค่นั้นง่ายสุดก็ไม่ตอบ
ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาเพียง3วันเท่านั้น เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียง3วันเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะดูส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิต และตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้น ข้างหน้านี้ไม่ดูสื่อองค์สื่อเทพนะคะ ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
นะไม่ดูอะไรคำถามอะไรที่กำกวมนะครับนะเข้ามากันได้ครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ
การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา อยากจะดูเรื่องอะไรไพ่ยิปซีตอบได้นะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปเซ แชร์ออกไป
อาจารย์ท๊อปดุมาก
ไม่หรอกผมอะไรกำกวมผมก็ไม่ตอบเพราะว่ามันหลายครั้งแล้วไงพวกที่ถามกำกวมนี่คือพวกไม่บริสุทธิ์ใจมีเยอะ นะ อย่างเช่นท้าวเวสสุวรรณฟ้าผ่าเนี่ยเขาจะฟ้าผ่าเขาจะผ่าผมไหมผมกำลังนอนรออยู่บนหลังคาเมื่อไหร่จะมาผ่าสักที <laughs> ผมเข้าใจนะว่าชอบนะ
แชร์แล้วพลอยการเงินค้าขายออนไลน์ช่วงนี้จะดีขึ้นไหมคะ
ไม่ค่อยดีครับมันเหมือนเครียดๆอะนะไพ่เป็นอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยดีครับพูดตรงๆครับเพราะว่าคนไม่ค่อยมีเงิน นะตลาดมันล่ม
ช่วงนี้ไม่ดีเลย3วันนี้เท่านั้นนะคะ <coughs> อาจารย์เขามีอะไรชี้แนะไหมไพ่ใบนี้
คือไปสวดมนต์ดีกว่าครับเสริมดวงเสริมราศีด้วยพระคาถาเงินล้านนะ
หรือคาถาพระฉิมพลีก็ได้นะคะ
สวดขิมพีเขาฟังหน่อยดิ
โอ้ไม่คล่องเลยอ่ะ
นะชารีติชิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพราพรังมามาโภคะมามามหาระโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะเรื่องคาถาเงินล้านสมติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติ พรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวะเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรทิโยเอริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวาโหม สมติชามิเพ่งเพ่งพาพามหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจะมหาเทวาพิรพามภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวะเต พุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรทิโยเอริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัม มานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนี่เสียงสวดอาจารย์โอนะไม่ธรรมดาจริง
อาจารย์ท็อปเพิ่งสวดจบ
นะเพราะฉะนั้น
อาจารย์ท็อปเพิ่งสวดจบนี่แหละ
เข้ามากันได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะเอามา
อืม
ยังไง
แชร์แล้วค่ะอาจารย์อ่ะ
แล้วยังไงครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ
ไหนอ่ะ
บอกให้กดแชร์ออกไปไงเพียงคนละ 99,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามนะครับ เรียบร้อยครับวันนี้
หืม
เรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
ซัดกันไปแล้วควันควนขโมงโฉงเฉง มาเดี๋ยวดูดิถามว่าอะไร
ไม่ยังไม่รู้เลยคำตอบคำถามอะไรไหน นัด21 ปีแฟนว่าจะเลิกกับหนูแบบเด็ดขาดเขา ขาดเขาเพราะว่าหนูนิสัยไม่ดีหนูต้องทำยังไงคะ เขาถึงจะยอมยกโทษและคืนดีกับหนูหนูท้องอยู่3 เดือนไม่อยากเลิกค่ะ
คือไพ่มันบอกว่าคุณอย่าไปทำให้เขาเสียความรู้สึกมากนักสิเหมือนนะคุณนะไปเหมือนไปทำร้ายจิตใจอะไรเขาเนี่ยแหละไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะ มาครับกดแชร์ออกไปสินะ เพียงคนละ 9,999 แชร์
จริงๆน่ามาดูส่วนตัวเนาะ
มันสั้นมันรู้แค่ว่า
คำถามเดียวไม่จบหรอก
ไม่จบหรอก
ความรักอะค่ะ
มาดีกว่าครับข้างหลังครับเหมามาเลยครับแบบพลังจิต1ชั่วโมงนะชั้นสูงสุดพิเศษมาครับ
จะดู 15 นาทีก็ได้ถามไม่อั้นนะ15 นาที30 นาที
ไม่ได้มันต้องดูชั่วโมงหนึ่ง
60 นาทีนะคะมี3เรทนะคะ แล้วก็แบบไพ่พลังจิตหรือว่าไพ่ยิปซี
มาครับ
แพท29 ปีคำถามเมื่อวานคนสวีเดนอายุ52 ปี เขาบอกเป็นเพื่อนกันดีที่สุด หนูไม่อยากเป็นเพื่อนที่ดี อยากเป็นแฟนกับเขาค่ะอาจารย์ หนูจึงเลิกคุย รับไม่ได้ค่ะอาจารย์
ตามสบายครับในนี้เป็นประโยคบอกเล่า
แล้วที่เล่าให้ฟังแล้วยังไงคะ
มันคือประโยคบอกเล่าครับนะ โดยมี
ดูเท่าไหร่ ดูเท่าไหร่มาถามนะคะ ก็ถามว่าดูเท่าไหร่คะ
ค่าดูเท่าไหร่มาใน inbox ครับนะมาเดี๋ยวตอบให้ มาติดต่อดูใน inbox ได้ครับนะมาที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์มาข้างหลังดีกว่าครับนะถ้าจะถามนะมาข้างหลังดีกว่าครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอ้สิริ15นี่ให้แล้วนะ ให้ที่ติดต่อแล้วนะ
คุณแพท29 ปีเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นแฟนอะคะคุณเอาอินไปบูชาก็ได้นะคะ
หรือปู่เจ้าก็ได้แล้วแต่จะเอาแบบไหนก็มาติดต่อด้านหลัง
อาจารย์มีอยู่นะ อาจารย์ท็อปเป็นผู้ปลุกเสกเองนะคะ เจ้าของพิธีกรรมนะคะ
มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะเชื่อแรงกล้าขนาดไหนเคยมีแล้วนะแบบว่าต่างประเทศมาจากสวีเดนเนี่ยแหละบินมา ขอมามั่นมาแต่ง
แพท29 ปีคำถามหนูอยากทราบว่าคนสวีเดนเขาทำไมถึงไม่อยากเป็นแฟนอยากเป็นเพื่อนคะอาจารย์
เพราะเขามีคู่อยู่แล้ว
ไหนเราเอาเปิดไพ่ดิ
เฮ้ยเขาถาม2ข้อแล้วนะ
ไม่เขายังไม่ได้ถามเลยไง
อ่ะมาเดี๋ยวดูให้แล้วกัน
เขาเล่าให้ฟังไง
มันมีคู่อยู่แล้วเนี่ย มันสองไม้เท้าเนี่ยจับคู่สองโลกอ่ะเฮ้ย
อันนี้คือเขา ต้องจับปลาสองมือนะถ้าเกิดเขา
มันมีคู่
เป็นแฟนกับคุณด้วยอย่างเงี้ย
ไพ่มันมีคู่คุณจะเอาไหมเล่าเป็นเมียน้อยอ่ะไพ่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่โกหก
เขาไม่อยากมีเมียน้อยว่าไงเพราะเขาไม่อยากคบ
เขาคือแบบเขาไม่อยากมีปัญหาทางครอบครัว
จริงๆเขาอ้างไปอย่างนั้นแหละว่าเรานิสัยไม่ดีจริงๆแล้วเขามีคู่อยู่แล้ว
มันมีคู่ไพ่มันขึ้นเป็นสองไม้เท้ามันดูง่าย ดูแป๊บเดียวก็รู้ให้เขาทำไง นะ
อ่ะการ23
พูด
ปีคน แฟนคนปัจจุบันใช่เนื้อคู่ไหมคะ
เราไม่ดูถึงจุดนั้นครับเราดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันแค่นี้นะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องคุยกันนะเพื่อปรับโลกทัศน์อ่ะมันจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวคุณต้องคุยกันเวลานี้นะ
ใช่เนื้อคู่ไหม
ไพ่มันไม่ได้บอกถึงเนื้อคู่
ไม่ได้บอกถึงเนื้อคู่แต่ว่าคือถ้าเกิดจะวางแผนอนาคตกันล่วงหน้าแล้วจะสร้างครอบครัวอะไรก็ว่าไป ก็ลองคุยเรื่องอนาคตกันดูนะคะวางแผนว่าชีวิตจะเอายังไงจะเก็บเงินด้วยกันไหมหรือยังไง
หรือจะลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีก็ถามท่านอาจารย์โอได้
คนที่เป็นแฟนกันน่ะแล้วเขาคิดจะเขาเรียกอะไรเขาคิดจะตกลงหลักปักฐานด้วยกันแล้วอ่ะ เขาต้องมีการเก็บเงินร่วมกัน
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
คือมันต้องมีทรัพย์สินอะไรสักอย่างที่งอกมาร่วมกันน่ะเพื่อที่จะเอาไว้ใช้จ่ายในอนาคตที่จะเกิดขึ้นโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธานนะ
เมื่อก่อนเนี้ย
อืม
ทุกวันเลยนะคะ
อืม
อาจารย์โออาจารย์ท็อปต้องใส่กระปุกละวันละ 20 บาทคนคนละ20
อืม
บาทนะทุกวันทุกวัน
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ไม่ทำละ
อืม
เดี๋ยวนี้มีโอนเงินเอาแทน
อืม
แต่เรื่องของเรื่องคือต้องมีเงินที่แบบว่าสะสมไว้ด้วยกัน
เป็นก้อนเข้ามา มันต้องมีเงิน
คืออันนี้จริงจังนะอันนี้คือจริงจัง
หรือมีอะไรสะสมมาด้วยกันนะคือมีไม่ว่าจะเป็นทอง
อืม
เป็นเพชร เป็นของที่มีมูลค่าสามารถขายได้สะสมร่วมกันใช่ไหม แล้วเอาไปค้าขายด้วยกันอันนี้จึงจะดีกว่านะพูดตรงๆเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะตกเป็นของอีกฝ่ายโดยธรรมชาติ
เขาบอกว่าขอบคุณค่ะอาจารย์ทั้งสองคนนะคะ
คนมันมีคู่ไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะสองไม้เท้ามันก็เห็นชัดแล้วอ่ะ
คือนิสัยคนมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกมันเปลี่ยนแค่ว่าคนนั้นน่ะไม่เกี่ยวด้วยว่าจะดีหรือไม่ดีมีแต่รักกับไม่รักแค่นั้นแหละ
เออเออ
อืม แล้วมีอีกไหม
เอาละหมดเวลายังจิ้มดูดิ อ่ะไปแล้วครับนะสวัสดีครับอืม
โอ้โหเกินมาเยอะเลย